เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันยี่สิบหก หัวข้อ พระเจ้าไม่เคยทำให้ผิดหวัง ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อที่แปด แปด เข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็ดีกว่า วางใจในมนุษย์ อ่านพระคัมภีร์ สุภาษิต บทที่สามข้อที่ห้าถึงหก ห้า จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง หก จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น เนื้อหา หลังจากที่ผมมอบชีวิตให้กับพระคริสต์ สิ่งที่ผมต้องการทำก็คือการทำให้พระเจ้าพอพระทัย แล้ววันหนึ่ง คนที่นำผมเข้าสู่ความเชื่อคริสเตียนทำให้ผมผิดหวังมาก จนผมอยากกลับไปสู่โลก ผมเจ็บปวดอย่างแท้จริงกับการกระทำของเขา และผมคิดว่าการกลับไปสู่โลกดีกว่าการเสียเวลาในโบสถ์ขณะที่ผมครุ่นคิดถึงการกระทำของเขาด้วยความเจ็บปวดในใจ ผมได้ยินพระเจ้าตรัสถามผมว่า ลูกเอ๋ย เราเคยทำให้เจ้าผิดหวังบ้างไหม ผมตอบว่า ไม่ หลังจากนั้น พระองค์ทรงปลอบโยนผมและทรงสั่งสอนผมว่าอย่าวางใจในใครนอกจากพระองค์แต่เพียงผู้เดียว เพราะพระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งผม ไม่ว่าความสัมพันธ์ของท่านกับใครบางคนจะแน่นแฟ้นเพียงใด มนุษย์นั้นไม่สมบูรณ์แบบและอาจทำให้ท่านผิดหวังได้ แต่พระเจ้าทรงเชื่อถือได้และไว้วางใจได้อย่างสมบูรณ์ พระองค์เป็นเพียงผู้เดียวที่ท่านสามารถพึ่งพาได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ท่านอนุชนที่รัก ท่านอาจเคยถูกทำร้ายโดยคนที่ท่านเคารพนับถือ และท่านอาจตัดสินใจที่จะหันหลังให้กับพระองค์ โปรดอย่าทำเช่นนั้น แต่จงระบายความในใจของท่านต่อพระเจ้าในคำอธิษฐาน ขอให้พระองค์ทรงขจัดความเจ็บปวดและช่วยให้ท่านวางใจในพระองค์อย่างเต็มที่ และจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ทำร้ายท่านด้วย ดังที่พระเยซูตรัสไว้ในมัทธิว บทที่ห้าข้อที่สี่สิบสี่ ว่า สี่สิบสี่ แต่เราบอกพวกท่านว่า จงรักศัตรูของท่าน และจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่าน ผมอธิษฐานว่าเมื่อท่านวางใจในพระเจ้าอย่างเต็มที่ ท่านจะได้รับความปลอบโยนและฤทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ในนามของพระเยซู ประเด็นสำคัญ พระเจ้าเป็นเพียงผู้เดียวที่จะอยู่เคียงข้างท่านเสมอ จงวางใจในพระองค์ และพระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งท่าน